สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่สวนมะพร้าว ที่เราขนมาแล้วก็มาปลูก <laughs> ไม่ใช่ขนมาหรอก มายก มาขุด ขุดหลุมแล้วก็ปลูกครับ วันนี้มาขุดสระ เฮ้ย สิงห์ มายังไงวะ สิงห์สายจม โอ้ ขุดสระเก่าครับ เป็นยังไงเนาะบัดทีนี้ จะเอาลงลึกๆ เออ ดินแห้งๆ อยู่ ดินพอใช้ได้อยู่ครับ ใครขับวะ เออ ลูกพี่ พอแล้ว ไม่ต้องขับแล้ว <laughs> วันนี้จารย์เต้ยไม่มาครับ เอามือหนึ่งของโทนหนึ่งมาครับ แข็งไหม แข็งไหมลูกพี่ โอ้ย รถทำไมมันโทรมอย่างนี้วะ ไม่ได้ล้างมานี่ รู้สึกว่าเศร้าๆ ยังไงไม่รู้ <laughs> โอ้ เจาะอย่างเดียวครับ เนื้อที่นิดหน่อยได้ประมาณ 100 กว่าเที่ยว มาเก็บสระ เอาไว้เก็บน้ำ มาดูมะพร้าวที่เขาต้นละ 1,000 มั้งเนี่ย 1,500 หรือเปล่า เดี๋ยวมันมี เอามาปลูกแบบนี้เลยครับ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า เนี่ย อันนี้รู้สึกว่าจะเฉาๆ ไปนิดนึง โอ้ย อันนี้ประมาณ 70-80 ต้นมั้งเนี่ย เอาแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องรักษายาก มาก็รดน้ำแล้วก็ใช้ได้เลย โอ้ย โคลน ได้ไหมเนี่ย ถ้ามีดินแห้งๆ แบบนี้น่าจะโอเคอยู่นะ เนี่ย เหลืองๆ แบบเนี้ยใช้ได้เลย ช่วงนี้ไม่มีดินครับ ต้องเก็บสระเล็กๆ น้อยๆ ไป ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ บรรดารถดำก็เริ่มขยับตัวเล็กๆ น้อยๆ แล้ว ดีครับ โอ้ ยอด สิงห์สายจม ตรงนี้เซะๆ ไปนิดหน่อยน่าจะโอเคนะ ต้องขุดลึกๆ ครับ มันจะมีชั้นลูกรังอยู่นะตรงเนี้ย แต่ว่าเขาเอาออกไปหมดแล้ว เหลือแต่ดินดานครับ ดินทรายแบบนี้ออกตัวยากเหมือนกันเลย มันจะกระเด้า จารย์มิมนี่สุดยอดเลยนะ อาชีพที่เขาถนัดขับแมคโครครับแต่ก่อน อันนี้วางมือแล้วครับ วันไหนที่มันจำเป็นเขาก็ ไม่มีคนขับเขาก็จะขับเองครับ น่าจะไม่รอดนะ ดูๆ ไปอ่ะ น่วม แต่ไม่พ้นความสามารถของแมคโครไปได้หรอก เออ หักเลย เอาไว้แคะฟันเลยพี่ อันนี้มันเก็บน้ำไม่ได้ มันตื้น จะเอาลงให้มันสุดมือไปเลยครับ ก็คือ เขาไม่ต้องจ้างเราขุด เรามาเอาดินครับ ก็เลยขุดสระให้เลย ต้องการดินครับ หาดินยากทุกวันนี้ แบบนี้ก็ได้เลยนะ ขยายไปตรงนี้อีกนิดนึง น่าจะโอเคครับ อ๋อ ขูดไป ฝังไปก่อน เดี๋ยวเอาขึ้นมาใหม่ อ่ะ สิงห์ลงมา เที่ยวแรกอะลงมา <laughs> สิงห์สายจมครับ ลงมาเร็วๆ เดี๋ยวบอกจารย์มิมก่อน เอาดินแข็งๆก่อนไปดีไหม มิม มิม เอาดินแข็งๆใส่ก่อนได้ไหม ไม่มีป่ะ เผื่อมันจมอ่ะ โอ้ อันนี้ล้างรถมาดีเถอะวะ สิงห์สายจมครับ ไม่ต้องเบรก ปล่อยเลย ใส่สักสองสามตักก่อนนะ ทดลองทางดูก่อนนะ เอาสักสามตักก่อน เออ ไหวไหม โอ้ย มันน่วมแต่ว่า น่วมยาบยวบยาบเลยอ่ะ โอ้ย ไม่อยู่ดอกนั่นน่ะ แซม ตรงนั้นไม่อยู่ดอกน่ะ เออ เดก้าครับ 210 จมแน่งานนี้ เนี่ย ถ้าได้ดินเหลืองๆ แบบเนี้ยมาทำ แซม เดี๋ยวเอาผ้านั้นออกด้วยนะ ผ้าอยู่หลังเก๋งอ่ะ เข้าใจไหม ไป เนี่ย ตรงนี้แหละ จมนี่แหละ เดี๋ยว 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 มา มา ดันตูด โอ้ สิงสายจม มันจมจริงๆ เว้ย <laughs> อ่ะ ไปครับ โอ้ นวบนาบ นวบนาบเลยครับ อันนี้ขุดออกครับ ตรงนี้ ไม่ประสบความสำเร็จ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ